สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับคุณยายนะคะ ท่านผู้ชม แอดได้ข่าวมาว่าคุณยายก็ฝันต่องวดอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาเล่าบอกให้แอดฟังนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ คุณยายก็แม่นมากๆนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปถามคุณยายพร้อมกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาได้ถูกเยอะไหมคะ คุณยาย
20 บาท
ได้20 บาทอ๋อคุณยายปกติก็ไม่เล่นเยอะเนาะยายเนาะ
ลูกๆหลานๆก็20 30
อ๋อ
บางที50
ลูกลูกหลานๆก็ถูกทุกคนใช่ไหมคะอ๋อ
คนเองอาพุทธห้าต้องก็คนอาพุทธก็ไม่รวยก็
อ๋อ
งาก็ไม่รวยก็โนชนก็เนี่ยไม่รวยบุญรวยก็เรา
อ๋อลูกๆหลานๆก็ถูกกันเยอะนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆของลูกๆด้วยเนาะ
คือการบริษัท
ลูกยายก็บอกต่อๆกันใช่ไหมคะแล้วก็
ต่อกัน
ถูกกันเยอะค่ะ ท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขธูปเสี่ยงทายเนาะยายเนาะ
อยู่อุ่นสั่งเออ
โอ้แม่นมากๆค่ะยายเนาะ
สาธุ
เสียดายไม่ออกสามตัวเนาะยายเนาะโอ้
เอาสามตัวบ้านใหญ่
ถ้าสามตัวก็คงจะได้บ้านหลังใหญ่เลยเนาะยายเนาะ
ลำใหญ่เลย
เพราะว่า แอดก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะคะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยถูกนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าส่วนมากก็จะซื้อแต่เลขพญาบึ้งค่ะยายค่ะใช่
อะไรจะบึ้ง บุ้งจดเยื่องอยู่ปลังใต้ปลังห้องนอกจ้ะ
อ๋อ
ก็ไอ้น้องสันเจ้าตัวยุทธจับบึ้งกันเถอะแก
อ๋อคุณยายใช่วันก่อนคุณยายก็บอกแอดเนาะ
ก็ไอ้มือหอยเนาะ ปรับกันเอง
ว่า ท่านเจ้าที่ให้เลขจากธูปเสี่ยงทายแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเลยขอจากพญาบึ้งท่านเลยไม่ให้เนาะที่เราไปขอวันนั้นเนาะยายเนาะ
กิมอเต้ กิมอเต้กิมอเต้ปรับหอยมอเต้
แต่เราก็อยากได้อีกเนาะก็เลยไปขออีก
อยากลูก
<laughs> คุณยายว่า <laughs> ไม่ก็เราแต่ก่อนเราก็ได้โชคกับพญาบึ้งไงค่ะ คุณยายใช่
หน่วยเพียงต้นสันเจ้ามือหอยก็จะใช้บึ้งมอยเพียงเต้
อ๋อแล้วงวดนี้คุณยายฝันอะไรคะที่ว่าฝันแล้วคะคุณยาย
ตาใหญ่ก็ปราบมาโยมนังในกระปิงเตยงกีสันมันปีร่างก็รู้ก็โยมนังกระปิงเจ้าในกรอย
สนะ ทีหลังก็เอากับพญาบึ้งต่อเนาะ
ก็แบบจะให้ก็แบบจะเอง
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวแอดก็จะแปลให้ฟังนะคะ
เนี่ยจะปอฟัง
ท่านผู้ชม คุณยายบอกว่าเมื่อคืนฝันเห็นเจ้าที่ สองคนอีกเนาะยายเนาะสองท่านอีกนะคะท่านผู้ชม
ที่ปราบ
สองผัวเมียนะคะมา เข้าฝันบอกคุณยายนะคะ มาบอกคุณยายว่า ให้ไปขอกับเจ้าที่ อีกนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้าที่จะให้อีกสองงวดเนาะ
สองหมวด
สองงวดเป็นสามงวดรวมทั้งงวดที่ผ่านมาด้วยเนาะยาย
ไง ไงเราเอง
เจ้าที่จะให้สามงวดนะคะ ท่านผู้ชม ท่านก็ให้มาแล้วงวดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็28ก็เข้านะคะ
เราเอง
แล้วก็คุณยายก็บอกว่าให้ไปขอกับเจ้าที่ค่ะ ท่านผู้ชมงวดวันที่16เนาะยายเนาะให้ไปขอกับเจ้าที่อีกนะคะ
เอาทูบก็เคย
อ๋อจุดธูปขอเนาะ
ทูบบนมือก็เคย
แอดก็เพี้ยนบ่อยค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยว งวดนี้เราก็จะเซ่นไหว้ขออีกเนาะยายเนาะ
เพียงสเปียกีธรรมดาดักแต่
อ๋อเขาให้ไหว้ธรรมดาใช่ไหมคะยาย
ก็สเปียธรรมดา ธรรมดาเยี่ยเพียงไอ้ทุกข์ ก็
ไม่แล้วซื้อของไปเซ่นไหว้อีก
เต้มากเต้ดักแต่เอาจะทุกข์ตัวดักสเปียกีนะ
ไม่ซื้อบอกคุณยาย เอาเราไม่ทำเหมือนงวดที่ผ่านมาบอกยาย
เต้บอกเธอจะเต้เธอหนักเธอจะต้องห้ามตัว
ไม่ก็ต้องถามคุณยายด้วยแหละคุณยายเป็นเจ้าของเนาะเป็นเจ้าของบ้าน
เพียงเธอ
ก็แล้วแต่คุณยายค่ะคุณยายว่าคุณยายจะ ขอยังไงอะไรแบบไหนค่ะขึ้นอยู่กับคุณยายนะคะคุณยาย
ยืมไอ้ที่ห้อย
อ๋อคุณยายบอกว่าให้เขากิน กินแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าไปขอก็จะไปขอ
อดกระทูกแล้วไงเส้น
ขอแต่จุดแต่ธูปอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ต้องไป
เลย มันตึกมันไอ้ก็ไอ้ที่พัก
อ๋อก็เอ็ดว่าน่าจะซื้อผลไม้ไปสักถาดหนึ่งอะค่ะป้าเนาะ
ตึกไอ้ก็ปลาโน่นดัก
อ๋อซื้อผลไม้ไปเซ่นไหว้ ให้ท่านกินนะคะท่านชมเพราะว่า งวดนี้เอ็ดคิดว่า FC คง ไม่ค่อยถูกนะคะท่านชมส่วนมากก็ซื้อแต่พญาบึ้งนะคะ
แต่อุ้มปลาต่อปลาทาสันเจ้าสันเจ้าตัวยกแผลบุญจิตไอ้ตัวรักตัวใส่
อ๋อ <laughs> ก็ FC ขอมาค่ะคุณยาย FC บอกให้ขออีกรอบค่ะวันที่ 29 ค่ะ
ราจะมืออ่ะสันเจ้าสัน
อ๋อ
แล้วบุญกีพระในตาพระเตอบอกโยมกีเต้น้องตั้งเยอะนะที่เยอะนะเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ ตาก็บอกว่าไม่ให้ไปขอกับ
พระบึ้ง
พญาบึ้งเนาะยายเนาะให้ไปเอากับเจ้าที่ค่ะเพราะว่าเลขของเจ้าที่ท่านให้แล้วนะคะท่านชม
อยากที่ เฮ้ยเฮ้ย ก็จุดเทียนเราเคยนะเกลียว
แต่เราก็อยากได้อีกก็เลยไปขออีกเนาะยายนะ
เวียง
<laughs> อยากได้เยอะเนาะยายเนาะ
เองเยอะ
ก็เลยถูกน้อย <laughs> เสียดายมากๆค่ะคุณยาย
เอ้ย
เลข3ตัวเนาะขึ้นแต้มเดียวเองยายเนาะ628
นู่น
เลขที่ยายจุดก็528
หาส่งไป
อุ้ยเสียดายมากๆค่ะคุณยาย
ภาษาติ๊กจบติ๊กเรื่องบ้านเอง
เนาะ ถ้าใครซื้อขึ้นซื้อลงก็คงจะโชคดีนะยายเนาะโอ้ยเสียดายค่ะท่านผู้ชม คุณยายก็ฝันแม่นมากๆค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่าฝันต่องวดของคุณยายก็จะแม่นนะคะเดี๋ยวงวดนี้ก็จะทำตามคุณยายนะคะก็จะไปขอกับ
ตาสันเจ้า
ศาลเจ้านะคะจะไม่ขอกับพญาบึ้งเนาะ2 งวดเนาะ
จุดสั้น
หยุดขอกับพญาบึ้ง2 งวดนะคะท่านผู้ชมจะขอ กับเจ้าที่ อีก2 งวดนะคะพอเราขอจากเจ้าที่2 งวดเสร็จเราก็มาขอกับพญาบึ้งต่อเนาะยายเนาะ เขาจะให้ตลอดใช่ไหมคะยาย
ตลอดนะที่ปรับเขา
อ๋อตายายก็จะให้ตลอดนะคะคุณยายก็เป็นเหมือนร่างที่ว่าสื่อสารสัมผัสได้เนาะยายเนาะ
ร่างที่ตัวน้อง
เหมือนแกสื่อสารกับ
ตาใหญ่
เจ้าที่ตายายได้เนาะยายเนาะ ประมาณคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชมที่ว่า คุณยายก็จะรู้นะคะท่านผู้ชมว่าตายายมาสื่อสารอะไรแบบไหนนะคะก็จะรู้ค่ะท่านผู้ชม เราก็ต้องทำตามคุณยายเนาะ
ตัว
ใช่จ้างวดนี้ก็จะ
เจือ รา
จุดธูปเสี่ยงทายอีกนะคะ
สันสายสิถึงเชิญจ่าบ้านเตี้ย
อ๋อ แต่ไหว้ธรรมดาเนาะยายเนาะ ตกลงจะให้ไปรำไหมคะคุณยาย
อารมณ์เต้
โอ้คุณยายไม่ให้รำนะคะท่านผู้ชมโอ้ค่ะก็แล้วแต่คุณยายค่ะแอดไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็แล้วแต่คุณยายจะบอกค่ะ
อารมณ์เต้
ก็งวดนี้ไม่ได้รำถวายนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณยายก็สื่อสารกับเจ้าที่แล้วก็ตายายได้นะคะไม่ต้องไหว้ค่ะท่านผู้ชมก็
ราเรา รมเต้ เราจนมันตูรมอ้อยลูกแจกกินทำไม
อ๋อ ช่วงนี้ก็คนถูกไม่ค่อยเยอะเนาะยายเนาะใช่บ้านก็ต้องรออีก2 งวดก่อนเนาะยาย
สมมติบัตร
อีก2 งวดก่อนถึงจะได้บ้านหลังใหม่เนาะยายเนาะใช่
หลังใหม่ รับเฮยอยู่ใหม่รับกี่เฮย
อ๋อบอกว่ายังไงคะ
จำอันจะชมจันทำ ลิซีเจ็ดลิสรูล
อ๋อเขาอยากได้บ้านหลังใหญ่เนาะยายเนาะเจ้าที่มาเข้าฝันยายใช่ไหมคะ อ๋อ
เราเนี่ยพุทธจักติงคนติงเยอะทำไมไม่ฟังตาใหญ่นะ
โอ้เมื่อเช้าโอ้ ยายก็พูดกับตายายใช่ไหมคะพูดว่ายังไงบ้างคะยาย
กับกี้มาสมาริเต้เชื่อเต้เรากินหมดสันที่สันมันติงเนี่ยเจอโนภาก็
อ๋อ
เนี่ย ติงเจอกินโนภาหนักนุ่มแน่เริ่มเนี่ยเจ๊ปรับเฮ้ย
จ้าโอ
เจ้าอยาก้กรา
โอ้ใช่ค่ะเนาะยายเนาะ
อะไรตรงด้วยทำไปบัตรบัตรทางไปเลือกเจอโน
อ๋อใช่ เพราะว่า
เปโนเต้คุณแม่
คนถูกน้อยเนาะยายเนาะคุณยายก็บอกว่าขออีก2 งวดนะคะท่านชมถ้าถูกอีก2 งวดก็ถึงจะไปรำถวายเนาะแล้วก็ซื้อบ้านหลังใหม่ถวายเนาะ
เจอ บัตร ติงใจกี้
ให้ได้โชคอีก2 งวดก่อนนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็จะขอแบบธรรมดานะยายเนาะ
ด่า
ซื้อผลไม้
ตูดนะ
สี่ห้าอย่างเนาะสี่ห้าอย่างไปไหว้แล้วก็ให้คุณยายเป็นคนจุดธูปนะคะท่านผู้ชมคุณยายก็อยากให้ทำแบบนี้นะคะแอดก็จะทำตามที่คุณยายบอกนะคะท่านผู้ชมเนาะยายเนาะ
เริ่มที่เริ่มตัว
เราจะไปทำวันไหนคะคุณยาย
ไงเซล
วันพระอีกใช่ไหมคะ อ๋อคุณยายก็จะขอวันพระอีกนะคะท่านผู้ชมคะก็กดติดตามไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะคะคุณยายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ